สวัสดีค่ะ ร้านมาลีง้วนนะคะ เฉพาะกลีบใบตองกลีบต่างๆอะค่ะ ทางร้านก็รับทำนะคะ รับสั่งทำเป็นแบบลูกค้าจะไปประกอบเอง จะไปติดเองตามกระทงตามอะไรแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ลองสอบถามมาก่อนนะคะว่ากลีบไหนทางร้านทำได้บ้าง หรือว่าลูกค้าต้องการกลีบอะไรนะคะ ลองแจ้งเข้ามาก่อน ถ้าเป็นงานพวกนี้นะคะ เราก็จะคิดเป็นชิ้นค่ะ แล้วแต่จำนวนที่ลูกค้าสั่งเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเฉพาะตัวกระทงตัวนี้ ลูกค้าจะนำไปต่อยอดด้วยการเอาไปจัดหมากพลูไปจัดขนมจัดอะไรก็ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเรามีงานทำได้หลายลายนะคะ ลองสอบถามเข้ามาก่อนได้ค่ะ อันนี้เป็นกรวยใบตองนะคะ เอาไปตกแต่งโต๊ะอาหารได้ค่ะ อันนี้เป็นงานของทางร้านเองเลยนะคะ ร้านมาลีง้วนปากคลองตลาดค่ะ